สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้นะคะพาอัปเดตดูสวนดอกไม้นะคะ โอ้โหเห็นสวนดอกไม้แล้ว ก็กำลังสวยสดงดงามนะคะ กำลังออกดอกนะคะกำลังผลิดอกออกใบนะคะอุ้ยสีสันสวยงามเลยนะคะ FC สีแจ่มเลยทีเดียวนะคะ นี่พาอัปเดตดูนะคะนี่ อันนี้จะเป็น ปุ๋ยคอกที่แม่ดาเก็บมาใส่นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่งามเนาะ แต่อีกหน่อยก็คงจะงามละค่ะ ได้ปุ๋ยเนาะ โอ้ยออกดอกแล้วนะคะนี่ สีสันสวยงามเลยทีเดียว โหดอกนี้ ดอกนี้ออกดอกแล้ว ดอกนี้ออกดอกแล้วนี่ไง โหดอกแรกนะคะ ดอกแรกในสวนนะคะ บานแล้วลมพัดนะคะ ต่อไปก็จะเห็นลมพัดวอยๆนะคะ เห็นดอกไม้สวยงามนะคะ ดูแล้วทำให้ เจริญหูเจริญตานะคะ นี่มาดูทางนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะเอาหญ้าออกแล้วก็จะเอาดอกไม้มาหว่านนะคะ ตรงที่แม่ดา ถอนหญ้านะคะโอ้โหน้ำคลองขึ้นเยอะเลยนะคะ มีปลาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ดอกไม้แน่นๆแต่ก็ไม่เป็นไรให้มันแน่นนั่นแหละค่ะ มันจะได้เสมอกันแถวนี้ไม่มีเนาะแถวนี้ไม่มีเดี๋ยวเราค่อยเอามาปลูกนะคะ แต่ว่าไม่อยากแบ่งเลยนะคะ แต่ก็ได้นะคะ ต้นเล็กๆมันเนาะต้นที่มันยังไม่ออกดอกนะคะ เราก็จะหว่านนะคะโอ้น้ำขึ้นเลยนะคะ ไปเดี๋ยวพา FC ชม คลองน้ำนะคะ น้ำไหล นะคะ ชมคลองน้ำน้ำไหล มาดูปลานะคะ ปลาคงจะขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะคงจะเต็มหมดแล้วทุ่งนาเรา นี่ตรงนี้ยังมีเจ้าปลาช่อนตัวน้อยนะคะแอบหลบอยู่ตรงนี้นะคะนี่ เห็นไหม FC เห็นป่ะ ปลาช่อนตัวน้อยยังแอบหลบอยู่นะ มันก็จะขึ้นมาตามน้ำคลองนี่แหละป่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่นะคะปลาก็จะขึ้นไปตามคลองน้ำนะคะ คลองน้ำที่ ไม่แน่นะเราอาจจะเจอปลาช่อนตัวใหญ่ก็ได้นะคะ FC เราอาจจะเจอปลาช่อนตัวใหญ่ก็ได้นะ โอ้มันมีไหมนี่ อึ๊บ ตามขึ้นไปค่ะ ตามขึ้นไปตามขึ้นไป อุ้ยถ้าเมื่อคืนนี้นะ ถ้าเมื่อคืนนี้เราได้มา ส่องคงจะเห็นปลาช่อนตัวใหญ่นะ เนาะ ถ้าเราได้มาส่องเมื่อคืนนี้นะฝนตกทั้งคืนนะ เราคงจะได้เห็นปลาช่อนตัวใหญ่ โอ้โห น้ำไหล แสดงว่าปลามันขึ้นไปหมดตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แสดงว่าปลามันขึ้นไปหมดตั้งแต่เมื่อคืนนะ ไม่เห็นเลย เดี๋ยวพอถึงหน้าปลา พอถึงหน้าปลาลงเนาะ เราก็เอาโต่งนะคะ เอา FC เอาโต่งมาใส่ตรงนี้นั่น นี่ มันมีตรงนี้พอดีนะคะ FC เราก็เอา อุ้ย เห็นปลาวิ่งอยู่นะคะ FC ไป เดี๋ยวตามขึ้นไป ตามขึ้นไป เผื่อจะเจอปลาช่อนตัวใหญ่ อุ้ย มันวิ่งอยู่ นี่ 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 มันวิ่งอยู่นะ ปลา โอ้ นี่ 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 โอ้โห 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 นี่ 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 FC โอ้ย ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย โอ้โห วิ่งลง วิ่งลง จิ้ว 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 น้ำมันไหล น้ำมันไหลแรง ไม่ทัน ตาม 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 โอ้โห เจอหมากหอยโข่ง นี่ เจอหมากหอยโข่งนะ FC ตามไปดูสิ มีปลาช่อนตัวใหญ่ไหม อุ้ย ถ้าสายแบบนี้แล้วมันก็คงไม่วิ่งขึ้นก็ต้องวิ่งลงเนาะ มันไม่อยู่นะ ถ้าน้ำน้อยขนาดนี้นะ ถ้าน้ำน้อยขนาดนี้มันจะไม่อยู่นะ FC มันก็จะไป โอ้ย เจอหมากหอยโข่งตัวใหญ่นะ นี่ เจอหมากหอยโข่งตัวใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้วเจ้าอะไรนั่นนี่ อุ้ย ปลา โอ้โห มันก็รีบป้องกันตัวทันทีเลยนะ โชว์กล้ามใหญ่เลยนะเนี่ย เนี่ย โชว์กล้ามใหญ่เลย เจ้าจะไปไหน เดี๋ยวเรามาดูเห็ดกันนะคะ FC เห็ดออกไหมเอ่ย โห ป่าหญ้าตรงนี้ เต็มเลย เห็ด เห็ด เห็ดละโงก สงสัยมันจะออกตอนไหนเนาะนี่ ตอนเกี่ยวข้าวหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออกตอนนี้มันก็จะน่าจะออกตอนเกี่ยวข้าวเนาะ มีเห็ด อุ้ย นี่ เห็ดอันนี้นี่ เห็ดแดงน้ำหมาก นี่ เห็ดแดงน้ำหมาก เราต้องเอามาเยอะๆนะ FC เราต้องเอาก้านมันมาเยอะๆ เนาะ แต่ว่าเห็ดขอนขาวนะคะ FC โอ้ย เห็ดขอนขาวของแม่ดาออกเมื่อวานนี้นะ เห็ดขอนขาวดอกเล็ก เราต้องเอาก้านมันมาเยอะๆค่ะ FC เอาทั้งเห็ดเผาะเดี๋ยวแม่ดากลับไปบ้านอีกรอบนี้นะ กลับไปบ้านอีกรอบนี้แม่ดาจะเอามาให้เยอะเลย กุหลาบช่อนี้ทำไมสวยจัง FC เบิงเบิงเบิงสวยขนาดเลยนะคะ ขอมอบดอกไม้ช่อนี้ ให้กับ FC ก็แล้วกันนะคะ FC ขอมอบดอกไม้ช่อนี้แทนใจเด้อ นี่มันสวยจริงๆนะนี่ เสียดาย สีในจอของโทรศัพท์ของแม่ดามันไม่สวยเหมือนของจริง เนาะ ไม่รู้จะปรับสียังไงนะสีมันไม่เหมือนของจริงเลยนะเนี่ย ของจริงสีมันแดงสด แต่ว่าอันนี้มัน ดูเหมือนมันดำๆสีไม่งามเลยค่ะ FC สีไม่สวยเลยเนาะ อันนี้จะเป็นกุหลาบสีชมพูนะคะ กุหลาบสีชมพู อันนี้จะเป็นกุหลาบเหลืองนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนดีหญ้าก็เยอะเกินไป เอาไม่ทัน อุ้ยกุหลาบแดงดอกนั้นน่ะสวยจังเลย ต้นอันนี้นะคะนี่ที่ย้ายมาจากบ้านไร่ภูหลวงนะคะโตแล้วนะคะโตไวมากเลยเนาะ โตไวมากเลย นี่กุหลาบแดงดอกนี้นะคะ FC ที่เมื่อวานนี้เก็บหญ้าออกนะคะเสร็จแล้วล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้เสร็จแล้ว นั่งถอนหญ้าเนาะ ก็เหลือล็อกทางนี้นะคะนี่ เดี๋ยวค่อยมานั่งถอนหญ้ากันนะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตก โหมาดูดอกไม้ของเรานะคะ FC ว้าวว้าวว้าว ดอกอันนี้ขึ้นแล้วอุ้ยหญ้านะคะขึ้นเต็มอีกแล้วนะคะ นี่ดอกฮอลลี่ฮอกแม่ดาออกดอกแล้ว โอ้โห นี่นี่นี่ออกดอกแล้ว FC สวยจังเลยอันนี้สีอะไรเนาะสีบานเย็นบ่ ป๊าดดอกกระเจียวของเราก็ออกดอก เยอะเลยนะนี่ดอกกระเจียวของเราก็ ออกดอกเยอะเลย โอ้โห ถ้ามันไม่มีแมลงเพลี้ยนะคะ FC มันก็คงจะออกดอกสวยงามเนาะนี่ นี่ออกดอกแล้วค่ะ สีสวยนะคะ มีสีชมพู สีแดง สีขาวนะคะ FC มีหลากสีนี่กำลังออกดอกอยู่นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาปลูกอีกนะคะ พอหน้าหนาวนะคะ มันจะออกดอกงามมาก เพราะว่าดอกไม้นี้มันดอกไม้ออกดอกหน้าหนาวเนาะ นะคะ ป๊าดอันนี้สีแดงค่ะ แต่ส่วนมากมันตายเพราะเพลี้ยค่ะ นี่เพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งนี่เต็มไปหมดเลยนี่ นี่ถ้าเรากำจัดเพลี้ยแป้งได้นะ ดอกไม้ของเราก็จะสวย มันไม่ออกดอกเพราะแบบนี้แหละค่ะ มาดูสีขาวนะคะ นี่มาดูสีขาว นี่อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ FC เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ชมคลิปยาวๆเนาะ เห็ดผึ้งก็ไม่ออกเลยนะคะแม่ดาดูแล้วก็ไม่ออกนะคะ ก็ บรรยากาศ ในสวนของเรา ชมดอกกุหลาบ งาม นี่ นี่ โอ้ยดอกนี้ก็สวยนะ FC นี่ นี่นี่นี่ สีแดงมากๆเลยนะ